ยำแซ่บปากนะครับ
หอยแครงสอง
by Alex นะฮะอยู่ที่ตลาดเซวันนะครับ สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าเหนื่อยแล้วครับไม่ยิ้มเลย <laughs> แม่ค้าค่อนข้างเหนื่อยนะ อันนี้ยำอะไรครับ
ยำหอยแครง
หอยแครงนะครับ อุ้ยหอยแครงน่ากินอ่ะ ตอนนี้ผมแอบมาด้านข้างๆนะจะเห็นตรงที่เขายำพอดีนะฮะ
ถ้าปูม้ากุ้ง ร้อยห้าสิบนะพี่สองอย่าง
นี่ครับอืม
เอาสดเนาะ
น่ากิน
ของพี่หมูยอนะคะ
หอยใหญ่มาก
โอ
พี่หมูยอ้นะ
มันจะออกสีค่อนข้างแดงๆนิดนึงสวัสดีครับ
หมูยอนะคะ
รับอะไรดีครับ <laughs> ไม่ได้รับอะไร <laughs>
อะไร
ยำข้าวโพดให้หน่อย ว่าจะไอ้นี่แหละแต่ไม่ทันเนี่ย
อ่ะ มายำข้าวโพดให้หน่อยมาไหนๆก็มาแล้วมา
มาทุ่มหนึ่งแล้ว ไม่ทันแล้ว ข้าวโพดให้หน่อย
ข้าวโพด อ๋อ ข้าวโพดหมด อันนี้ข้าวโพดจากอ่าไร่สีดานะฮะ ที่ปากช่องใช่ไหม
ใช่สดใหม่ทุกวันหวานเจี๊ยบ
สดใหม่ทุกวันเหรอ ปลูกเองเหรอ
ปลูกเอง
อืม ปลูกเองนะครับ นี่ฮะ ดูดิ มันจะเป็นแบบสีเหลืองๆนะ เวลาเฉือนนี่แบบขาดเลยนะ โอ้ ด้านหลังนึกว่าจะเอาไปใส่ใส่กล่องนะ แล้วไม่ใส่ด้านนี้จะได้มองมั่ง เออ โอ้ย ขอดูหน่อย โอ้ย แม่ค้าเอ้ย อ่ะ นี่ครับ น่ากิน น่ากินจริงๆ ยำนะฮะ ไม่เกี่ยวกับแม่ค้า <laughs> ยำน่าทานมาก นี่ฮะ เออ เขาใส่พริกสดนะร้านนี้นะ ลูกค้าเต็มเลยอ่ะ ลูกค้าเยอะมาก ไม่รู้เขามาดูอะไรกันนะฮะ หรือว่าจะต้องอร่อยแน่นอนผมว่านะ ลูกค้านะฮะ ดูดิ มารอคิวกันอย่างนี้เลย เอามาดูผมเหรอ มารุม มารุมตี มารุมตี SunitJo Travel นะฮะ <laughs>
คืนนี้เจอทราเวลนะคะ
อ่า มารุมตีนะฮะ
สี่ร้อยค่ะพี่หอยแครงอีก
นี่หอยแครงอีกแล้ว หอยแครงนี่เขาเรียกว่าแดงเลือด ไม่ใช่มีเดียมนะ แดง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  นี่เป็นไง
หอยแครงเลือด
แดงเลือด แดงเลือด
ถูกแล้ว
อ๋อ มันสุกเนาะ เขาน็อกน้ำแข็งนะฮะ มันจะเหมือนกับว่ามันจะ
จะแดงแดงนิดนึง
มันจะแดงๆนะ แต่ส่วนใหญ่คนจะชอบหอยแดงๆนะ ใช่ไหม <laughs> แม่ค้าขำ ขำอะไรไม่เกี่ยว อันนี้เขาหมายถึงว่าหอยมันน่าทานถ้าแดงๆอ่ะใช่ไหม น่ากิน เออ สีสันมันจะดูน่ากินนะครับ เสร็จแล้วนี่ราคาอะไรเนี่ย ลืมถามเลย เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยเดียว
อุ้ยร้อยนึงเนาะน่ากินน่ะ โอ้ยทำไงจะได้กินฝีมือแม่ค้าเนาะ
จัดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจัด
<laughs> มีแต่มาถ่ายเขาจะให้กินสัก สักถ้วยสักจานไหมเนาะ
แม่ค้าจัดให้
โอ้ไม่เอาส่วนใหญ่ผมถ่ายอย่างเดียวผมไม่ค่อยชอบทานนะฮะ คือพูดไปพูดเล่นไปงั้นแหละครับ เฮ้ยไม่ใช่ อ่ะต่อไปเมนูอะไรครับ มะม่วง หมูยออ๋อของพี่เขาได้แล้วครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับ
เหมือนฝนลงเม็ดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคสำหรับแม่ค้า มะม่วงหมูยอนะ แม่ค้ากลัวฝนเหรอ
เป็นอะไร
เคย เคยเคยเจอแบบตกหนักๆแล้วไม่ทันไหมเก็บของไม่ทันไหม
อะไรนะไม่มีก็
ประจำ
กางร่มแล้วค่อยเก็บทีหลัง
อ๋อกางร่มก่อน เป็นอุปสรรคนะฮะสำหรับ คนค้าขายเนาะ
ลวก ได้ได้ได้
นี่ครับ อ๋อมะม่วงใช่ใช่
อันนี้แปด
ข้าวโพดไม่เอานะครับเอาไหม เขาไม่เอาแล้วเขาใส่ไปแล้วครับไม่ทันแล้วฮะ
ไม่เอาอะไรคะ
เอาแล้วนะถูกแล้วถูกแล้ว
พี่โจ
อ่าละครับฝนก็เริ่มจะลงเม็ดนะตอนนี้ แม่ค้าบอก ไม่ไม่ไม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมผมนะครับปกติมันตกอยู่แล้วฮะ
มาแล้วชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำตลอดเหรออืม
วันนั้นก็ตก
วันไหน
ตกหนักมากวันนั้นน่ะ
เอาวันวันไหนผมไม่ได้มา
วันที่พี่โจมา ครั้งครั้งก่อนครั้งที่แล้วอ่ะ
ครั้งที่แล้วคุณอยู่มุมนี้ผมจำได้
ใช่ตกหนักมาก
มุมนี้ ตกหนักมาก จริงๆผมเป็นตัวแรงนะเขาตกได้ไงวะ นี่ครับยำกุ้งสดปูม้าอันนี้ก็ร้อยเหรอสองอย่างเท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบ
สองอย่างร้อยห้าสิบนะครับ
ปูม้าไซส์ใหญ่
โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ผมก็ชอบไซส์ใหญ่ๆนี่ครับนี่ฮะน่ากิน จริงๆ
นะคะ
<laughs> มีปูม้าหมูยอครับกุ้งสดนะฮะ กุ้งสุกก็มีหอยแครงก็มีครับ
หอยเราใช่ไหม ได้แล้วค่ะ ขอช้อนได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแล้วครับ ฝนก็เริ่มตกนะฮะฝนก็เริ่มจะตก นี่ ดูครับ ยำ
ขอบคุณนะคะ
ยำ ยำของแม่ค้าน่ากินน่ากินนะ นี่เวลากลับบ้านก็จะใส่กล่องให้ กล่องแบบเวฟได้ด้วยนะ น่ากินนะฮะ นี่มาแล้วครับ ฝนไม่เป็นอุปสรรคของร้านเรานะฮะนี่โอ้ยร้านเราวะ <laughs> ร้านแม่ค้า <laughs> โอ้ยไปเป็นเจ้าของเขาเมื่อไหร่เนาะนี่ครับ อันนี้เป็นยำปูม้าสุกนะ ปูม้าสุกแล้วใส่อะไรอ่ะใส่ข้าวโพดใส่มะม่วงอ๋อ โพดมะม่วงนะ อันนี้ของแก๊ปเหรอ
ลูกค้าสั่งไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าที่ร้านมีอะไรนะ foodpanda เหรอ
มีแกร็บ
Grab มี GrabFood
มีไลน์แมนด้วย
GrabFood LINE MAN foodpanda อะไรอย่างงี้นะอ๋อสั่งได้เลยครับพี่ว่างอยู่พอดีเลยครับ
สั่งได้เลยค่ะ
แล้วมันจะมาดังในโทรศัพท์ ตัวเองใช่ไหม มันจะมาดังที่โทรศัพท์ใช่ไหม อ๋อ กลางคืนดังไหมกลางคืน
สองอย่างร้อยสามอย่างร้อยห้าสิบค่ะเลือก
กลางคืนปิดเครื่อง <laughs> กลางคืนปิดเครื่องนะฮะ
สามอย่างร้อยห้าสิบ
อืม ใครที่ไม่ทานดิบก็
เลือกได้เลยค่ะไม่รวมปูนะถ้าปูจะร้อยแปดสิบบาทสามอย่าง
จะจัดสุกให้แบบนี้นะ ก็ราคาเดิมใช่ไหมดิบกับสุก นี่ครับปูม้า
เหมือนกันสำหรับคนไม่ทานดิบ
คนที่ไม่ทานดิบนะ
มีค่ะ
มีสูตรปลาร้าด้วยนะครับ สวัสดีจ้าสั่งได้เลยจ้า
กุ้งสดปลาหมึกแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ
กุ้งสด ปลาหมึกแมงกะพรุน กุ้งสดปลาหมึกแมงกะพรุนนะ
เอาเผ็ดน้อยสูตรปลาร้านะคะ ปลาร้านะคะ ค่ะเผ็ดน้อย สั่งไว้เดี๋ยวมาเอาได้ไหมคะ
ได้จ้าได้
อ๋อคิดว่าอยู่บรรพตเลยไม่ได้มา
อันนี้คือราคาของทางร้านนะฮะ
พี่โจเมื่อกี้เขาเอาปลาหมึก
แล้วของน้องเท่าไหร่
สองร้อย
อ้าวแล้วจำได้เปล่า
แล้วก็แมงกะพรุน
อ้าวผมผม ไอ้เมนูนี่มันผมไม่เคยเห็นเนี่ยอะไร ไม่ใช่ ใช่อันเดียวกันเปล่า
ใช่
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยผมผมเห็นแต่ป้ายนี่ดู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  <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะนี่ป้ายเขานะป้ายเก่านะ
แล้วน้องเขาใส่ปลาร้าเหรอ
น่าจะนานแล้วแหละป้ายเนี้ยนะแต่ป้ายใหม่ชื่อร้านนี้นี่ในร้านนี้ นี่อันเดียวกันนะนี่ร้านนี้ นี่ ดูไหมคะ นี่ยำอะไรจ๊ะ ยำอะไรจ๊ะ
อะไรคะ
ยำอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ยำรวม
อ๋อยำรวม
อย่าง
สามอย่าง
ปูกุ้งแมงกะพรุน
ปูกุ้งแมงกะพรุนนะ
ป้า
คู่หูนี่เก่งมากนะคู่หู
เอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกกุ้งแมงกะพรุน
ปลาหมึกกุ้งแมงกะพรุนนะ อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี่ เมนูร้านยำปูม้านมโตเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อนี้แหละ
ทีนี้
ยำ
เออ แล้วยังไงความเป็นมายังไง
ฝากให้เขาทำให้
เออ
ฝากร้านยำอีกร้านหนึ่งทำให้
อ๋อเขาไปเขียนให้คำนี้
ใช่
อ๋อเอาเอาไม่เอาชื่อนี้เนาะ
เขาบอกเอาชื่อร้านนี้แหละชื่อนี้แหละ
เออ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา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 ยำแซ่บ ปากบายอลิกดีกว่านะนี่ครับ นี่ โอ้หนวดปลาหมึกยักษ์ น่ากินมากน่ากินมาก กล้องหลักอันนี้ละ
เอาดิเอาลุง
อ่าสรุปว่าไม่ตกแล้วใช่ไหมฝน
หลอกให้เรากลาง
ฝน ฝนหลอกให้ไม่เป็นไรก็อ๋อไม่ชอบกลางอยู่แล้วใช่ไหม เขาร้อนใช่ไหมฮะนี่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 อุ้ยสามอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสามอย่างร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ แซ่บนัว
แซ่บนัวแม่ค้าชิมบ้างเปล่า แม่ค้ากินบ้างไหมแม่ค้า ทานบ่อย ชอบทานแซ่บๆเหรอ อ่าฮะ
ชอบกินอะไรแซ่บ
ชอบกินอะไรแซ่บๆ <laughs> ชอบกินยำแซ่บๆนะฮะนี่ครับ โอ้ อ่านะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับร้าน ยำแซ่บปากนะครับบายอลิกนะฮะสังเกตป้ายนะเพราะร้านจะไม่ได้อยู่ประจำนะนี่ครับสังเกตป้ายดูนะนี่ครับยำอร่อยอร่อยต้องเจ้านี้เลยนะนี่ครับเดินดูนะฮะเขาจะเปลี่ยนล็อกประจำนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะฮะ
อะไรค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับดู
มาจากช่องพี่โจลดให้ค่ะ
มาจากช่องโจลดให้ลดเท่าไหร่สมมติว่าร้อยหนึ่งลดเหลือร้อยสิบบาท
แถมแถมให้ดีกว่า
ค่าแถมให้นะ อ่าโอเคมาจากช่องผมลดลดให้แถมให้นะลดแลกแจกแถมนะ นะครับ
เยอะๆเลย
เยอะๆเลยนะสวัสดีครับ